ปันเกบ้านเขาอีเดนี่มีบาดิน่าแม่นี่ดนัี่มนักจ้างจ้างเขาอันนี้มีเช่านี่มันของวินเยนี่มันของุน พี่น้องมุนีเฮาชิมาถ่ายรถมากวดหิมะบ้านเฮาหน่องหรือว่ากวดซโน่รถที่เฮาจ้างเขาเป็นปีนั่นแหละเขามากวดพอดีออกมาเขาจีมากวดอยู่พคกิ้งเขาเขาเลยได้โอกาสเฮาจีถ่ายบึงน้อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะเขามากวดอยู่ข้างพักคิวเฮาเด้อโอเคอะตามมาบึงเลยมื้อนี้มันมื้อวันที่แปดวันอาทิตย์พี่น้องเดือนชิบสองสองพันเจาสีหิมะลงเมื่อคืนนี้ยังนักเอามาบึงเขามากวด เป็นรถส่วนตัวรถ p r i เวทเน้อเขาจะเขาเป็นบริษัทเขาจ้างเขามากวดอยู่ข้างบ้านนะอ่ะเขามากบึงเล้วกวดมาหน้าบ้านเฮ้ยหน้าบ้านแล้วปั่นปีนึงเขาจ้างเขาเป็นปีเลยป้ายน้องปัง่น,นปีเวลาเขามากวดเวลาซื้อมา นคนชนาบ้านสองบ,บ้านทัาขวดติดกันเนยลยนาข้างบ้ากคุณอารับ บ no <si suppression> ้านกิด <multic> ก <ens resp ira> ันเลยพี่น้องมีโซครับยังเขงเรว่าเขงมดีสิบปันพี่นองเเรียบร้อยพี่น้องบันี้บอกคุณ วดอมวัดท on ั <sup> <Yeah. S 1> ้งสองบ้านบ้านเขากับบ้านผู้นี้เองดิคุบอกเรียบร้อยเขามากวดแล้วบันนี้เขากับชารลดเขาเข้ามาพี่น้องนี่เรียบร้อยแล้วมันไปแล้วบันนี้ดิผู้ชาวนี้เต็มยุ่งัมดนี้จบเรียบร้อยหอดมงแล้วเขาก็มากวดพี่น้องเป็นแนวนี้แหละหอดมงแล้วมากวดเบิดดิเลยแ็นเบิดนะบัดนี้ฮัลชิารลุดทาวัจอดพี่น้องคน้คุณคุณไปบ้านข้างๆคนน่ะแต่บูณได้จ้างมันจุเอาป้ายมันใส่แล้วมันมามากวดเลยพี่น้อง พวกแถวที่เขาจ้างเป็นบริษัทเดียวกันพวกมันต้นมาบ้านเ้าเนี่ยดูมาบ้านมึงมันกวดตัวข้างบ้านพี่น้องบคนนี้พูดมึงมันชิบดูดเลยโอ้โหธรรมดาพี่น้องพวกนี้เขากัดจ้างที่กำเอาเราพวกนี้ก็ได้ ก็บุนมฉปั่นงวันาจ้างเนะเปันดวจโงไปทังหน้ากปั่นอยู่ฉีกปั่น่่้าเขาอีเดนี่เลยพอดีหน้าเมนีีน,นี่นะรับุนนี่เมจ้าง ร้อยพี่น้องเปเงลี่ยนลึกล่ะสเปรย์รถเข้ามาก่อนบัดน,นี้พูดมันไปนดูดที่บ้านหลังนั้นคนละแบดนีม้มาสเปรยรถลูกสาวของเข้ามาบัดน,นี้นี่เปเลี่ยนลึกล่ะแค่นี้ก็ได้พุดมันไปดูดหลังนี้อีกพูว้าวเรียบร้อยหลังนี้ก็เรียบร้อย,ลยแล้ว,ลวพี่น้องเปลี่ยนเพด่อน กาศลำทางพี่น้องเราจิออกมาเอารถพุ่นมันกวดอยู่ทั้งหลังพี่น้องเรียบร้อยแล้ววันนี้อาเชารถแลนะ้วเข้าไปในปักกิ่งพี่น้องกคนอากาศ้ำทางกวดหิมะจ้างเขาดอพี่น้อง <S <S เรียบร้อยแล้วพี่น้องกวดหิมะรถคือจะมากวดหิมะบ้านแล้วครับเรียบร้อยเช็ดสมบูรณ์เรียบสองสามบ้านทิดกันเรียบร้อยอย่อางประมาณนี้ ขอบคเจนแเอฟซีของสว่างชาแนลที่่บบาติดตามชมหรือวเบิ้งมาตลอดรกดไลชล